สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์น็อคดาวน์ครับผม ตู้ใบนี้ลูกค้าสั่งทำตามแบบนะครับ ภายในเหลือเก็บสีนิดหน่อยครับผม ลูกค้าสั่งทำใบนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุม รับทำตามแบบลูกค้าสั่งด้วยนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งเราได้พื้นไม้จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตครับผม สีจะเป็นสีส้ม แต่เลือกได้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม เราจะเอาไปเป็นออฟฟิศ สำนักงาน บ้านสวน หรือจะเป็นร้านกาแฟก็ได้ครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ใบนี้ผมทำให้ลูกค้าอยู่ในราคา 110,000 บาทครับ